การนั่งสมาธินี้ให้พากันนั่งขัดสมาธิเอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อน แล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย ซ้าย เอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้าย ตั้งกายให้เที่ยงตรง แล้วก็หลับตา ตานี้ไม่ต้องดูอะไรแล้ว ดูใจของเราดีกว่า เมื่อเราหลับตาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ระลึกถึง พระรัตนตรัย คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ที่ว่าพุทโธธัมโมสังโฆนั่นแหละ เมื่อเรานึกเจริญทั้งสาม รอบแล้ว ก็ให้นึกเอาพุทโธคำเดียว พุทโธคำเดียวก็ให้ถือว่า ในพุทโธที่เรานึกนั่นแหละ กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็รวมกันอยู่นั่นแหละ คือเป็นอุบายไม่ให้จิตใจเราแส่สายไปภายนอก ให้จิตใจมารวมมาสงบตั้งมั่นอยู่ในกายวาจาจิตของเราเอง ธรรมดาใจของคนเราที่ยังมีกิเลสราคะโทสะโมหะอยู่นั่น มันชอบคิดนึกปรุงแต่งอะไรต่อมิอะไรไป ภายนอก ไม่ค่อยจะได้รวมจิตรวมใจเข้ามาภายใน เมื่อถึงเวลานั่งสมาธิภาวนาท่านให้ ปล่อยวางเรื่องราวอารมณ์ภายนอกออกไปให้หมดสิ้น แม้มันจะมีความเจ็บปวดทุกขเวทนาอันใดบังเกิดมีขึ้นในร่างกายสังขารนี้ก็ตาม ให้จิตใจเราเฉยๆไว้ อย่าไปเป็นทุกข์เป็นร้อนว่า เราเจ็บเราปวดแข้งขาหน้าหลังอะไรไม่ต้องเกี่ยว อันนั้นมันเป็นขันธมาร คำว่าขันธมาร มารคือขันธ์ ได้แก่ตัวของคนเรานั่นแหละ ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลม มันเป็นตัวมารสำคัญ ถ้าร่างกายอยู่ดีสบายก็เพลิดเพลินไปอีกอย่างหนึ่งว่าเราคงไม่แก่ไม่เจ็บไม่ไข้และไม่ตาย ทีนี้ถ้ามันเกิดเจ็บปวดทุกขเวทนาขึ้น ก็เอาละมันกลัวมันเจ็บมากเกินไปหรือโรคภัยไข้เจ็บเก่าที่มีอยู่แล้ว เรานั่งสมาธิภาวนามันจะกำเริบขึ้นมา อันนี้ล้วนแล้วแต่ สังขารมารกิเลสมาร ไม่ให้จิตใจไปปรุงแต่ง ทำใจให้เป็นหนึ่งเรียกว่าพุทโธแปลว่าจิตผู้รู้ ดวงจิตผู้รู้ โยที่ไหนในปัจจุบันนี้ก็ให้รวมจิตใจดวงนี้เข้ามาภายใน การนึกการน้อมพุทโธนั้นท่านก็ให้กำกับที่ลมหายใจเข้าออก เป็นนิมิตหมาย เรียกว่าพุทโธทุกลมหายใจเข้าพุทโธทุกลมหายใจออก เอาลมหายใจเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวด้วย และเอาคำว่าพุทโธหรือธรรมต่างๆที่ท่านอธิบายไว้นั้นก็เป็นอุบายอันหนึ่ง เพื่อจะได้แก้ไขจิตใจที่มีความลังเลสงสัยในข้ออรรถข้อธรรมใดๆก็จะได้รู้จักการปล่อยวางเลิกละออกไป คือต้องการจิตใจสงบตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนาเสียก่อน ถ้าจิตมันยังซ่านไปฟุ้งไป เรียกว่าจิตไม่รวมไม่เป็นหนึ่ง เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ใจลุ่มหลงมัวเมาฟุ้งซ่านรำคาญไปตามอารมณ์ต่างๆมันจะเป็นอะไรอะไรก็ต้องยอมตายไว้ ดูพระพุทธเจ้าของเราวันพระองค์นั่งใต้ร่มไม้โพธินั้น พระองค์ตั้งใจว่า จะไม่ลุกไปมาในที่ใดๆอีกแล้วการนั่งสมาธิภาวนาครั้งนี้ เรียกว่าเอาตายสู้ ถ้าไม่ได้ตรัส เป็นพระพุทธเจ้าก็จะเอาที่นั่งนั่นแหละเป็นที่ตาย จะไม่ลุกไปแสวงหาอาหารบิณฑบาตมาเลี้ยงชีพอีกต่อไป เว้นเสียแต่จิตใจสามารถอาจหาญต่อสู้กับกิเลสมารสังขารมารให้เด็ดขาดลงไป จนได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า เมื่อนั้นแหละจึงจะไป จึงจะลุกไปมาได้ แม้เลือดเนื้อเชื่อไขจะเหือดแห้งไปเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกก็ตามที มันจะตายพระองค์ก็ยอมตาย แต่ด้วยกำลังจิตใจของพระองค์ตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนา ในคืนวันนั้นเองแหละพระพุทธเจ้าของเราก็ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เสร็จสิ้นไปคือไม่หลงไปตามมารกิเลสความเจ็บไข้ได้ป่วยความเป็นความตายฟุ้งซ่านรำคาญไม่เอาทั้งนั้นเลิกทิ้งละทิ้งหมด จิตใจของพระองค์ก็แน่วแน่มั่นคงไม่หลงไหลไปตามกิเลสกามวัตถุกาม ทั้งโลกไม่มีที่ใดที่พระองค์จะเลิกละไม่ได้พระองค์ตัดเลิกละหมดสิ้นลงไป จิตใจของพระองค์ก็เรียกว่า รู้แจ้งพระนิพพาน ถึงนิพพานอยู่ในนิพพาน อันเป็นสถานที่ปลอดภัยอันตราย หลังจากนั้นแล้วพระองค์ก็ เรียกว่าเป็น ผู้หมดกิเลสละกิเลสพร้อมทางวาสนา ได้หมดสิ้น เรื่องฟุ้งซ่านรำคาญ อย่างแต่ก่อนมาก็หมดไปสิ้นไป เราทุกคนถ้าหากว่า เราตั้งใจภาวนาเอาจริงเอาจังแล้วทุกๆคืนก่อนจะหลับจะนอนนั้น เราต้องไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนา รวมจิตรวมใจอย่างน้อยให้จิตใจสงบระงับเยือกเย็นสบาย เสียก่อนจึงค่อยนอน หรือจะเอาให้มันเสร็จสิ้นลงไปก็กิเลสราคะมีอยู่ที่ไหนเลิกละปล่อยวางให้หมดสิ้น กิเลสโทสะความขัดเคืองในจิตในใจยังมีอยู่ที่ไหนก็เลิกละให้มันหมดสิ้น กิเลสอวิชชาความไม่รู้ ความหลงในจิตมีอยู่ที่ไหนก็เลิกละให้มันหมดสิ้นลงไป เรื่องต่างๆมันก็สงบจิตสงบใจลงไปได้หมดทุกอย่างทุกประการ เรียกว่าภาวนาทำความเพียรละกิเลส กิเลสกิเลสนั้นมันไม่ใช่อยู่ที่อื่นกิเลสมันอยู่ที่ใจ ใจคนเราใจดวงผู้รู้ผู้คิดผู้นึกนั่นแหละมันเป็นตัวกิเลสอันสำคัญ กิเลสทั้งหลายมันก็แทรกซึมอยู่ในใจนั้น ใจอันนั้นมันก็มายึดหน้าถือตายึดตัวถือตนยึดร่างยึดกายยึดชาติยึดตระกูล ยึดถือไปหมดทุกอย่างทุกประการ ไม่ให้มันไปยึดถืออะไรพุทโธอยู่ที่ใจธัมโมอยู่ที่ใจสังโฆอยู่ที่จิตที่ใจนี่ รวมกำลังตั้งมั่นลงไปในจิตใจดวงเดียว ทำความเพียรเพ่งโยในใจอันนี้ตลอดกาล ร่างกายยืนก็ภาวนาพุทโธได้ร่างกายเดินก็ภาวนาพุทโธได้ร่างกายนอนยังไม่หลับก็ภาวนาพุทโธนั่นแหละ คำว่าพุทโธหรือว่าอุบายอื่นใดก็เหมือนกันคือเป็นอุบายเพื่อความยึดเหนี่ยวในจิตใจของผู้ปฏิบัติไม่ให้หลงไหลไปตามเรื่องต่างๆ สงบกายลงไปสงบวาจาลงไปสงบจิต ดับสังขารวิญญาณกิเลสตัณหามานะทิฏฐิทั้งหลายแหล่ออกไปให้หมดสิ้น จิตใจเอามันแจ้งใสสะอาดอยู่ภายใน อย่างนั้นทุกคืนทุกคืนทุกวันทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอน ไม่ว่าตาดูหูฟังอะไรก็ตามจิตต้องมีสติอยู่เสมอจิตต้องมีสมาธิตั้งมั่นอยู่เสมอจิตต้องมีปัญญา <coughs> ความรอบรู้ในกองสังขารในใจของตนอยู่ตลอดเวลา กิเลสมารทั้งหลายมันจะเอาอะไรมาหลอกลวงก็ไม่ให้ ลุ่มหลงไป เดี๋ยวว่าวางเฉยทุกอย่าง แม้มันจะตายเวลานี้ก็ให้ใจมันเฉยได้ ธาตุดินมันตายช่างมันเป็นไรธาตุน้ำมันตายช่างมันเป็นไร ธาตุไฟธาตุลมมันตายช่างมัน แม้มันจะไม่ตายเดี๋ยวนี้มันก็จะต้องไปตายข้างหน้า อายุไม่ถึงพันปี ร้อยปีก็ไม่ค่อยจะถึง อย่ามาห่วงอะไรอะไรอีก พุทโธอยู่ในใจธัมโมอยู่ในใจสังโฆอยู่ในตัวในใจนี้ ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกจิตใจดวงผู้รู้อยู่ภายในใจนี้ตลอดเวลา อะไรอะไรที่มันเกิดมีขึ้นก็อย่าได้หวั่นไหวลุ่มหลงมัวเมาไปกับคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลาย ในโลกนี้ก็คือว่า ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม อากาศธาตุวิญญาณธาตุ มันเรื่องธาตุดินน้ำไฟลมจิตอย่าได้มาหลงสมมุติอันนี้ โลกนี้เป็นโลกสมมุติเมื่อมนุษย์เกิดขึ้นมาก็สมมุติว่า ตัวเราของเรากายเราจิตเรา เราเป็นนั่นเราเป็นนี่ไปตามเรื่อง นั่นคือว่ามันเป็นความหลงสมมุติโลกเขาสมมุติให้อย่างใดก็หลงไปอย่างนั้น อย่าได้หลงมัวเมาไปพุทโธ อยู่ที่ใจธัมโมก็อยู่ที่ใจผู้รู้นี่แหละสังโฆก็อยู่ที่ใจผู้รู้นี่แหละ ลมหายใจเข้าลมหายใจออกก็อยู่ที่จิตใจดวงผู้รู้อยู่ภายใน มันเจ็บปวดทุกขเวทนาอันใดก็อย่าไปคิดว่าเราเจ็บ ปวดแข้งก็แข้งมันเจ็บช่างมัน ปวดขาก็ช่างมันขามันปวด มันมึนชาอะไรก็ตามเฉยไว้ทีเดียวพุทโธอยู่ในใจพุทธะรู้ รู้ละรู้ถอนรู้ปล่อยรู้วางรู้ไม่ยึดหน้าถือตาไม่รู้ไม่ยึดตัวถือตนไม่ยึดเรายึดของของเรา วัตถุเข้าของใดๆที่เป็นของเราไม่ให้มันไปหลงไปยึดเรียกว่าเลิกละออกไปให้หมดสิ้น เหลือแต่จิตใจดวงผู้รู้ผู้แจ้งอยู่ภายใน มีความสงบตั้งมั่นอยู่ในจิตใจของตัวเอง คนอื่นผู้อื่นเขาจะเกิดเป็นเรื่องของเขาเขาจะแก่เจ็บไข้ตายเป็นเรื่องของเขา จิตใจของเราก็ให้อยู่ที่ตัวเรานี่นะใจเรานี้สงบอยู่ที่นี้ตั้งมั่นอยู่ที่นี้มีปัญญารอบรู้อยู่ในกองสังขารนี้ ไม่ให้จิตใจดวงนี้ลุ่มหลงมัวเมาดิ้นรนไปตามกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาไม่เอาทั้งนั้น เอกังจิตตังเอาจิตเป็นดวงเดียว เป็นหนึ่งอยู่ภายใน เอโกธัมโมเอาธรรมอันเดียว เอกังจิตตังเอาจิตอันเดียวให้สงบระงับอยู่ที่นี้ เรียกว่าปัจจตังเวทิตโพวินยูหิวินยูชนทั้งหลายผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย เพิ่งมารู้แจ้งปัจจตังจำเพาะจิตใจดวงผู้รู้โยภายใน ร่างกายสังขารมันจะเจ็บปวดทุกขเวทนาอันใดช่างมัน อย่าไปยึดไปถือ มันเจ็บมันก็ไม่เลยตายไปได้ มันแก่มันก็ไม่เลยตายไปได้ จิตอย่าไปหลงยึดถืออะไรทั้งนั้น เรียกว่าจิตใจดวงผู้รู้ก็จะแจ้งใสสะอาดอยู่ภายในจิตใจของตัวเอง ความทุกข์ความเดือดร้อนตามคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลายไม่ต้องไปเกี่ยวข้องพัวพัน ตามรู้โยทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก ลมเข้าไปใครเป็นผู้รู้ก็จิตใจดวงผู้รู้เป็นรู้ว่าลม ลมออกมาใครเป็นผู้รู้ก็จิตใจดวงเดียวนั่นแหละมันเป็นผู้รู้อยู่ภายใน จงตั้งใจรวบรวมกำลังจิตกำลังใจดวงนี้ ให้มีสติความระลึกได้ให้มีสมาธิ ตั้งมั่นลงไปในหัวใจ ให้มีปัญญาความเฉลียวฉลาดในจิตใจอันนั้นแก้ไขสถานการณ์ต่างๆทั้งหมดไม่ให้มันมายุ่งเหยิง จิตใจไม่ไปยุ่งกับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์คนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลายจิตใจภาวนาอยู่ในใจนั่นเอง เป็นจิตใจที่แน่วแน่มั่นคงไม่หลงไหลไปตามเรื่องต่างๆเมื่อจิตไม่หลงไหลไปกับสิ่งใดๆจิตใจก็เย็น สบาย นั่งก็สบายอยู่ในใจยืนก็สบายอยู่ในใจเดินไปมาที่ไหนก็สบายอยู่ในใจ มีเรื่องที่จะพูดจะทำอะไรจิตใจก็ไม่ไปทุกข์ไปร้อนกับสิ่งทั้งหลายมีสติอยู่ในตัวมีสติอยู่ในใจมีสมาธิอยู่ในตัวในใจ มีปัญญามีญาณอันวิเศษละกิเลสราคะให้หมดไปละกิเลสโทสะให้หมดไปสิ้นไปละกิเลสโมหะอวิชชาตัณหาให้หมดไปสิ้นไป ไม่ให้มีกิเลสกองไหนมายุ่งเหยิงอยู่ภายในใจนี้ เรียกว่าภาวนาทำความเพียรละกิเลสกิเลสอย่างหยาบก็ละทิ้งเดี๋ยวนี้ กิเลสอย่างกลางก็ละทิ้งเดี๋ยวนี้กิเลสอย่างละเอียดละอออย่างไรก็เลิกละทิ้งทั้งหมด พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้แล้วรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ สิ่งเหล่านี้จิตใจอย่าได้มาหลงยึดเอาถือเอาเขาเป็นเพียงธาตุสี่ขันธ์ห้าตามธรรมดาอยู่อย่างนั้นเอง เมื่อจิตใจดวงนี้ไม่มาเกี่ยวเกาะกังวลวุ่นวายร่างกายสังขารเขาก็สบายอยู่ตามหน้าที่ของเขา กิเลสมารสังขารมารในจิตในใจมันก็ ไม่วุ่นวายได้ เพราะจิตตั้งมั่นเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวอยู่ภายในจิตนั้น เมื่อจิตสงบแน่วแน่มั่นคงอะไรอะไรก็สงบหมด แต่ถ้าจิตนี้ไม่สงบระงับว่าวุ่นไปตามอารมณ์ต่างๆแล้ว ก็จะวุ่นวายตลอดกาล เพราะจิตกิเลสมันพาไปจิตกิเลสมันพาอยู่จิตกิเลสไม่เลิกไม่ละไม่วาง เวลาภาวนาสร้างคุณงามความดีให้เกิดมีในจิตใจของเรานี้ท่านว่าให้ ไม่ไปที่ไหนข้างหน้าก็ไม่ไปข้างหลังก็ไม่ไป เบื้องบนเบื้องต่ำไม่ไปไหน จิตใจดวงผู้รู้ฟังธรรมอยู่ที่ไหนก็รวมจิตใจลงไปที่นั่น เรียกว่าสงบเย็นนิ่งอยู่แน่วอยู่มั่นอยู่คงอยู่ เหมือนแผ่นดิน เรียกว่าจิตใจไม่หวั่นไหวเหมือนแผ่นดิน แผ่นดินที่เราอยู่อาศัยนั่งอยู่นี่แหละ เขาไม่ได้มีความทุกข์ความร้อนประการใด เขาเป็นธาตุดินอยู่อย่างนั้นเอง ใครจะเอาสิ่งโสโครกปฏิกูลมาทิ่มทิ้งใส่กอง เท่าภูเขาใหญ่กว่าภูเขา ก็เป็นเรื่องของเขา จิตเราไม่ต้องไปยึดไปถือ เรียกว่าเฉยอยู่ในใจ เมื่อวางเฉยเหมือนแผ่นดิน เหมือนภูเขาเหมือนแผ่นดินแล้ว จิตมันก็จะสบายเป็นสุขอยู่ภายใน เอกังจิตตังเป็นจิตดวงเดียวเอโกธัมโมเป็นธรรมดวงเดียว ระลึกโยภายในตัวภายในใจนี่แน่วแน่มั่นคงไม่หลงไหล มีสติสัมปชัญญะมีสมาธิจิตตั้งมั่นมีปัญญา รอบรู้ในโลกรอบรู้ในกองสังขาร ไม่ได้เก็บเอาอะไรมาเป็นเยื่อใยในจิตใจอีก เรียกว่าจิตมันกล้าหาญชาญชัย ระลึกดูโยได้ในตัวในใจของตนเอง คนอื่นไม่เกี่ยว เป็นเรื่องของแต่ละบุคคล การปฏิบัติภาวนานั้น คนอื่นจะมาช่วยภาวนาให้ไม่ได้ พระพุทธเจ้าของเราพระองค์ก็ทรงตรัสว่า เราตถาคตไม่ได้ไปภาวนาละกิเลสให้สาวก สาวกทั้งหลายได้ยินได้ฟังแล้วก็ไปภาวนาละกิเลสของตนให้เบาบางหมดสิ้นไปก็แล้วกัน ไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้าไปละกิเลสความโกรธให้ละกิเลสความโลภละกิเลสความหลงไม่ได้ เปรียบอุปมาเหมือนคนเราหิวอาหารเราจะให้คนอื่นรับประทานตัวเราไม่รับประทานมันก็หิวอยู่นั่น การภาวนาละกิเลสนี่ก็คล้ายกัน เราต้องเลิกต้องละต้องปล่อยต้องวางออกไปอย่าได้ดิ้นรนไปตามอำนาจกิเลสตัณหา ธรรมดากิเลสในใจของคนเรานั้นท่านว่าตัณหาความดิ้นรนไม่มีเมืองพอ นัตถิตัณหาสมานาทีแม่น้ำจะเสมอด้วยตัณหาไม่มี แม่น้ำลำคลองยังเต็มในฤดูฝน แต่ตัณหาในจิตใจมนุษย์คนเรามันไม่พอ ไม่อิ่มไม่พอลุ่มหลงแล้วก็ลุ่มหลงอีกวนเวียนอยู่อย่างนี้ไม่มีที่จบที่สิ้น ท่านจึงว่าตัณหาอย่าได้ตามมันไปสงบกายสงบใจสงบวาจาอยู่ภายในจิตใจดวงผู้รู้นี่อยู่ในตัว จิตใจก็จะเยือกเย็นสบาย คนเราถ้าใจสบายแล้วกายมันไม่ว่าอะไร รูปประขันร่างกายเขาไม่ว่าอะไร เขาไม่มีจิตมีใจประการใด ที่มันว่าวุ่นวุ่นวายอยู่มันเรื่องของจิตใจไม่สงบทั้งนั้น ถ้ามาภาวนาทำใจของตนให้สงบระงับเยือกเย็นสบายแน่วแน่มั่นคงไม่หลงไหลแล้ว นั่งที่ไหนที่นั่นก็เป็นที่ภาวนาชุ่มเย็นเป็นสุขทั้งกายทั้งวาจาทั้งจิตทั้งใจทั้งนั้น ไม่ว่าจะทำกิจกรรมการงานใดๆเป็นหน้าที่ของมนุษย์มีมือก็ทำงานเขียนหนังสือมีเท้าก็เดินทาง มีตาก็ดูมีหูก็ฟัง ฟังแล้ว พิจารณาลงสู่หลักอนิจจังคือความไม่เที่ยง หลักทุกขังร่างกายสังขารของคนเรานี้มันเต็มไปด้วยความทุกข์ความเดือดร้อนอย่างนี้แหละ เกิดมากี่ภพกี่ชาติแล้วมันก็ยังทุกข์อยู่อย่างนี้แหละถ้าเราไม่ภาวนาตัดละกิเลสราคะโทสะโมหะในใจนี้ให้หมดสิ้น ก็จะมาเดือดร้อนวุ่นวายไม่จบไม่สิ้นจงเลิกละปลดปล่อยตัดกระแสต่างๆออกไปตัวกูไม่มีตัวข้าไม่มีตัวเราของเราไม่มี อะไรทั้งหมดมันเป็นของโลกเขา โลกเขาลุ่มหลงมัวเมาอย่างนี้ต่างหาก จิตใจของเราอย่าได้มาลุ่มหลงมัวเมาตามเขาอีกต่อไปมีความสงบตั้งมั่นอยู่ในจิต มีจิตใจอันไม่ไหวหวั่นพรั่นพรึงเปรียบเหมือนอย่างว่าพื้นพสุธาหน้าแผ่นดิน อะไรก็ตามจิตใจไม่หวั่นไหวเหมือนแผ่นดินแล้วก็สู้กิเลสมารสังขารมารได้หมดละกิเลสออกไปได้หมด แต่ถ้าไม่สงบระงับว่าวุ่นไปกับอารมณ์กิเลสแล้วก็ได้ชื่อว่าหลงไหลอยู่อย่างนั้นเองบัดนี้เวลานี้ ไม่ให้จิตใจดวงไหนมาลุ่มหลงมัวเมาในรูปในนามในกายในจิตของเราจงปล่อยวางเรื่องราวทั้งหลายออกไปให้หมดสิ้น ยังจิตใจดวงผู้รู้ภายในให้รู้แจ้งแทงตลอดในธรรมไม่ให้จิตใจดวงนี้เล่ร่อนวุ่นวายดิ้นรนไปตาม กิเลสกามวัตถุกามจงรวบรวมกำลังจิตกำลังใจของตนให้มีกำลังมีความสามารถอาจหาญ ไม่ให้มีความท้อแท้อ่อนแอในหัวใจประการใดพระพุทธเจ้าท่านไม่กลัวตายเราจะมากลัวตายอยู่หรือ พระพุทธเจ้าท่านวางเฉยได้ทุกอย่างเราจะมาไม่วางเฉยยึดหน้าถือตายึดตัวถือตนยึดเรายึดของของเรา ยึดถือแล้วเอาไปได้แค่ไหน คนเขาที่ตายไปก่อนพวกเราเขาเอาอะไรไป เนื้อหนังมังสังกระดูกเส้นเอ็นของเขาตายแล้วก็ทิ้งไว้ในโลกนี้เมื่อถึงเวลาเราท่านทั้งหลายแตกดับตายมันก็เหมือนกันเอาอะไรไปไม่ได้ทั้งนั้นเหตุนั้นบัดนี้เวลานี้จงปล่อยวางรู้เท่าทันอย่าได้มายึดหน้าถือตายึดตัวถือตนเลย ยังจิตยังใจให้ผ่องใสสะอาดตั้งมั่นเที่ยงตรงคงที่อยู่ในธรรมปฏิบัติ เมื่อจิตใจของพระโยคาวจรเจ้าทั้งหลายอยู่ในธรรมปฏิบัติแล้วก็จะเย็นทั้งกายเย็นทั้งวาจาเย็นทั้งจิตทั้งใจ เรื่องราวเล่าร้อนย่อมไม่มีมีแต่ความสุขจิตสุขใจเท่านั้นเอง นี่แหละเราท่านทั้งหลาย การปฏิบัติบูชาภาวนาละกิเลสนั้นเป็นหน้าที่ของเราทุกคนจะต้องประกอบกระทำให้เกิดให้มีขึ้น เมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติ ก็คงได้รับความสุขความเจริญเอวังก็เมด้วยประกาศฉนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภาลัง